นายจ้างสถานประกอบการที่ยื่นบัญชีจ้างงานแรงงานต่างด้าว สัญชาติเมียนมาและกัมพูชา ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2567 กลุ่มที่ใบอนุญาตทำงานหมดอายุวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 แล้ว คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ขยายระยะเวลาให้ทำงานเป็นระยะเวลา 6 เดือน จนถึง 13 สิงหาคม 2568 นายจ้างต้องดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้
1. ยื่นขอรับรองเอกสารบัญชีรายชื่อแรงงานต่างด้าว ที่สถานทูตหรือสถานกงสุลเมียนมา 2. พาแรงงานต่างด้าวไปตรวจสุขภาพ จัดทำประกันสุขภาพ หรือประกันสังคม และยื่นขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว พร้อมเอกสารหลักฐาน และชำระค่าธรรมเนียมจำนวน 1,900 บาท ในระบบออนไลน์ ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 13 สิงหาคม 2568 นี้เท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยา โทร 054 887 261 ถึง 5